ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เอาละครับวันนี้เราก็มีอีกเรื่องหนึ่งมารีวิวนะครับก็คือเรื่อง Exterritorial พลิกแผนลับลวงระทึกเตือนแล้วนะครับว่าอย่าเอาลูกซาร่าไปไหน นี่คือหนังแอคชั่นชวนเร้าใจจากเยอรมันที่ไม่น่าจะสะดุ้งคนดูเท่าไหร่นะฮะแต่เป็นคอนเทนต์ที่สร้างเพื่อความบันเทิงสำหรับจอสตรีมมิ่ง เป็นหนังที่มาพร้อมกับพล็อตเรื่องที่ไม่ได้แปลกใหม่อะไรเลยแต่กลับสามารถหยอดใส่อรรถรสความสนุกได้อย่างเกินคาดหมายพร้อมกับชวนติดตามไขปริศนาเบาะแสของหนังทีละเล็กทีละน้อยไม่มีที่หยุดพักหายใจกันเลยทีเดียว ซาร่านะครับอดีตทหารหญิงประจำหน่วยรบพิเศษได้เดินทางไปยังสถานกงสุลสหรัฐในแฟรงก์เฟิร์ตกับลูกชายตัวน้อยของเธอนะฮะระหว่างไปดำเนินการขอวีซ่าเดินทางกลับไปยังอเมริกา แต่อยู่ๆนะฮะลูกของเธอเนี่ยก็หายตัวไปท่ามกลางพยานแวดล้อมที่ยืนยันว่าเธอมาสถานกงสุลแค่เพียงลำพังเท่านั้น กลายเป็นสิ่งที่เริ่มไม่ปกติและไม่ชอบมาพากลครับแต่เงื่อนงำอันตรายบางอย่างกำลังบิดรัดคอเธออย่างแน่นขึ้นเรื่อยๆเธอจึงต้องพยายามหลบซ่อนอยู่ภายในเขาวงกตกลางสถานที่ราชการแห่งนี้เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอไม่ได้มโนและตามลูกชายของเธอกลับมาให้จงได้ คริสเตียนซือเบิร์กผู้กำกับยอดฝีมือจากเยอรมันนะครับมารับหน้าที่กำกับและเขียนบทหนังเรื่องนี้ แม้ว่าเครดิตงานสร้างที่ผ่านมาของเขาเนี่ยเขามักจะถนัดการทำหนังตลกและหนังชีวิตเป็นหลักนี่น่าจะเป็นหนังทิศทางใหม่ๆของเขานะครับที่ต้องมารังสรรค์หนังบู๊ระทึกใจเต็มขั้นและก็นับว่าเขาสามารถทำมันออกมาได้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยทีเดียว ในแง่ของพล็อตและบทนะฮะอาจจะไม่มีอะไรที่สดใหม่เลยแต่สามารถหยอดใส่จังหวะความสนุกเอาไว้ได้อย่างมั่นคงตลอดทั้งเรื่องราวกับว่าหนังหยิบยืมเอาองค์ประกอบจากหนังดังๆมาประยุกต์ใส่เอาไว้นะฮะมีกลิ่นอายแบบเดียวกับหนังดังมาพร้อมกับหมวดใส่ปมแบบแผนซ้อนแผนนะฮะแบบมีขั้นมีตอนแบบมีชั้นเชิงในตระกูลบอนด์ด้วยเช่นกันที่มาเทใส่ในขวดเขย่าออกมาได้อีกรสชาติอย่างกลมกล่อม ทางด้านองค์ประกอบของงานสร้างนะครับก็ใช้ได้ด้วยดีโดยเฉพาะการออกแบบลีลาฉากแอคชั่นต่อสู้ที่ดุเดือดและมาพร้อมกับมุมกล้องที่มันหยด ฉากบู๊ของหนังเนี่ยมักจะใส่สไตล์ long take เล็กๆในการถ่ายบีบเร้าอารมณ์ของผู้ชมด้วยดีนะครับและมุมกล้องเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันแม้ว่าหนังจะมีวนเวียนอยู่แค่ไม่กี่ฉากก็ตามแต่ก็สามารถใช้องค์ประกอบพื้นที่และงานสร้างในส่วนอื่นๆได้อย่างคุ้มค่า เจนกูซอดนักแสดงสาวได้ออกมาโชว์สเต็ปบู๊ได้อย่างถึงอารมณ์จริงๆนะฮะเธอสามารถแบกรับหนังเรื่องนี้ได้เพียงลำพังได้อย่างสบายซีนอารมณ์ทำได้ดีนะฮะซีนแอคชั่นก็ทำได้ถึงลีลาการต่อสู้และเหวี่ยงหมัดของเธอเนี่ยจัดจ้านดีถึงบทบาทจะไม่ได้มีมิติอะไรมากนักแต่รวมๆก็ทำออกมาได้ใช้ได้เลยแหละร่วมกับทีมดาราสมทบอย่างกูเกรสกอตเลล่าอาโบวาและคายโยดี้อาคินเยมีที่ดู feel แบบตัวละครสมทบหนังเกรดรองไปหน่อยแต่ก็เป็นองค์ประกอบที่ช่วยเติมเต็มได้อยู่ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ Exterritorial พลิกแผนลวงระทึกเป็นหนังแอคชั่นระทึกขวัญที่อยากจะให้แสงเยอะๆ เพราะว่ากลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้มีผลลัพธ์ออกมาได้สนุกกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ ถึงโครงสร้างต่างๆจะไม่ได้ต่างจากที่คิดเอาไว้สักเท่าไหร่กับพล็อตสูตรสำเร็จเดิมๆที่คุ้นเคยกันอย่างดี แต่หนังก็สรรสร้างออกมาด้วยจังหวะที่เข้าถึงความสนุกได้ดีตลอดทั้งเรื่องนะฮะ ด้วยการเสิร์ฟความบันเทิงถึงใจคนดูได้อย่างตรงไปตรงมานั่นเอง และนี่ก็เป็นคะแนนที่แอดมินให้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ภาพรวมของหนังเนี่ยแอดมินให้ เจ็ดจุดศูนย์ เต็ม สิบ การเล่าเรื่องให้ เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ เทคนิคงานสร้างให้ เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ การแสดงให้ เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ บทภาพยนตร์ครับให้ หกจุดห้า เต็ม สิบ เพราะว่าบทเนี่ยซ้ำเกินไป เพื่อนๆนะครับให้เท่าไหร่สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ